ทางกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมจับมือกับ 6 ธนาคารใหญ่นะครับเดินหน้าโครงการสินเชื่อเพื่อการจ้างงานวงเงินนะครับ 30,000 ล้านบาท หวังจะช่วยทั้งนายจ้างลูกจ้าง ให้ก้าวพ้นช่วงฟื้นตัวทางเศรษฐกิจตอนนี้ให้ได้ครับ
ในห้วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังค่อยๆฟื้นตัว หลังเจอแรงกระแทกหลายระลอก ทั้งจากวิกฤตโควิด -19 ภาวะเงินเฟ้อ สงครามภาษี และการปรับตัวด้านเทคโนโลยี กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม เดินหน้าเชิงรุก โดยการลงนามความร่วมมือกับ 6 สถาบันการเงิน ในโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานระยะที่ 3 วงเงินรวม 30,000 ล้านบาท ซึ่งเป้าหมายหลักของโครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขสินเชื่อ แต่คือความพยายามในการรักษาการจ้างงาน กระตุ้นการจ้างใหม่ และช่วยให้นายจ้างรายเล็ก และรายกลางที่กำลังประสบปัญหา สามารถเดินหน้าต่อได้ท่ามกลางต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อทำอย่างไรก็ได้เป็นการอัดเม็ดเงินเข้าสู่ตลาด เมื่ออัดเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดมันก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับ ไม่ใช่สถานประกอบการได้เพียงอย่างเดียว เมื่อสถานประกอบการเดินหน้าได้ เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานเราก็มีงานทำต่อไป นี่มันเป็นผลพวงที่จะเป็นทำอะไรครับ ทำให้ระบบการจ้างงานมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น
โดย 6 สถาบันการเงินที่ลงนามความร่วมมือได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคาร UOB ธนาคารไทยเครดิต ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ Exim Bank และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.โดยให้วงเงินสินเชื่อตามขนาดธุรกิจได้แก่สถานประกอบการที่มีลูกจ้างไม่เกิน 200 คน สามารถกู้ได้สูงสุด 15 ล้านบาท กรณีมีลูกจ้าง 201 ถึง 500 คน วงเงินไม่เกิน 30 ล้านบาท และสำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างมากกว่า 500 คนขึ้นไป วงเงินสูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาท สถานประกอบการที่ต้องการยื่นขอสินเชื่อ มีกติกาว่าจะต้องขึ้นทะเบียนและจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้วมากกว่า 12 เดือนติดต่อกัน พร้อมกับเงื่อนไขว่าจะรักษาจำนวนพนักงานให้คงอยู่ไม่น้อยกว่า 80% ของจำนวนผู้ประกันตน เพื่อรักษาการจ้างงานเอาไว้ หากสนใจสามารถติดต่อขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นสถานประกอบการที่ WEBSITE สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th และติดต่อยื่นคำขอสินเชื่อที่ธนาคารทั้ง 6 แห่งได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2569 หรือจนกว่าวงเงินจะหมด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือโทรสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง